เอ้ยโยทุกคน This is the epic thing Epic Top 100 player Epic ดู คมของ Top 100 player ดูแล้วมันหงุดหงิด พลังต่างกันคนละเหนือชั้นเลย บอกเลยสุดยอด ยอดมาก มาก มันเป็นสิ่งที่ยอดมากๆเลย เมื่อได้เจอ top 100 player สุดยอด มันนี่คลิปใหม่ของออโต้ใช่ไหม เว้ยเมาส์หาย What the mouse ฮะ What the ฮะ ฮะ เมาส์หายเนี่ยนะ เมาส์หายตอนอัดคลิป มันเป็นแบบไม่มีเมาส์ จริงในการเล่น Minecraft ถือว่ามันดีนะ แต่มันควรจะมีเป้าบอกมั่ง What the ลำบาก เมาส์สรุปมัน อยู่ อ๋ออ๋ออ๋อ ลง เอ๊ะ what the ฮะ มันอยู่ตรงไหนกันเมาส์ เมาส์คืออันนี้ ประมาณนี้นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้า มันขนาดไฟแต่ยังไม่ปรับ พูดเหนื่อย โอ้ my โอ้ เมาส์เพิ่งเด้ง คือถ้าจริงๆอะถ้าแบบระดับหนึ่งอะมันไม่ดี ต้องปรับเป็นระดับสอง เดี๋ยวเมาส์หาย อ่ะเอาระดับหนึ่งก็ได้อ่ะ บางทีเมาส์หายจบเลย อ่ะ เติ้ล ดูเป็น Windows 11 จะไม่รู้วิธีปิด แล้วนี่ กด นี่ top 100 player เห็นผมไหมเห็นผม สุดยอด จะบอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปฟาร์มแล้วไปดูพี่เลนพี่ฮารุเออ เดี๋ยวไปดูพี่ฮารุต่อ